เมื่อวานเราทำวิดีโอพูดถึงดราม่าบน Twitter ระหว่างคุณ Elon มัสกับคุณแจ็คดอร์ซี่นะ พอหนึ่งชั่วโมงให้หลังที่ผมอัปโหลดวิดีโอ เพื่อนสมาชิกก็ส่งข่าวมาเลยบอกพี่เขาคุยกันแล้วนะนะครับ แล้วก็มีข่าว ออกมาเยอะเลยเนี่ยนะครับเขาบอก Elon Musk and Jack Dorsey plan Bitcoin chat at July event and ARK Invest Cathie Wood thinks it's brilliant นะครับคุณ Elon Musk กับ Jack Dorsey เนี่ยวางแผนที่จะคุยกันในงาน TheBWord แล้วที่จะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ และคุณ Cathie Wood ซี อี โอ ของ ARK Invest ก็ออกมาบอกว่าเยี่ยมไปเลยนะครับ พอข่าวนี้ออกมาเนี่ยนะ เพื่อนสมาชิกหลายคนคอมเมนต์กันเข้ามาว่า เอ๊ะ แล้วจะมาจริงหรือเปล่านะครับ หลายคนทั้งไทยและเทศนะครับ ในบน Reddit เขาก็มีคนหลายคนที่มองเห็นว่า เอ๊ะนี่มันมันเป็นการตกลงกันอย่างเป็นทางการหรือเปล่านะครับ ก็เรามาดูทวีตนะเพื่อนๆทวีตที่ เนี่ยล่าสุดจำได้ไหมจำคำที่ผมบอกว่า bi curious ได้ไหมเมื่อวานนะครับ ใครยังไม่ได้ดูวิดีโอเมื่อวานดูวิดีโอเมื่อวานนะฮะจะต่อเนื่องกับวันนี้นิดนึง พี่ Elon มัสก์แกก็ถามว่า B word งาน the B word นี่มันชื่ออะไรชื่อ bi curious หรือเปล่านะ เนี่ยแล้วพอ สู้กันไปสู้กันมานะฮะทะเลาะกันไปทะเลาะกันมานะคุณแจ็คดอร์ซี่ก็บอกว่า let's have the talk นะมาคุยกันหน่อยนะแกแกใช้ตัวใหญ่เลยนะฮะ the นะฮะ เนี่ยแล้วก็พี่ Elon แกก็เหมือนกับเบาลงมาหน่อยนะแกบอกว่า for the bit curious นะคุยเรื่องแบบ bit curious หรือเปล่าสงสัยเรื่อง Bitcoin หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะคือแบบเบาลงมาหน่อยอะนะ และแกก็บอกว่า very well then let's do it นะโอเคเยี่ยมเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว จัดการนะเดี๋ยวเราไปนะประมาณเนี้ยนะ แล้วแกก็วิ้งนะมี มีขยิกตาข้างซ้ายนะครับ พี่แจ็คดอร์ซี่ก็บอกว่า done we'll set up นะครับจบอ่าเดี๋ยวเรานัดกัน แล้วแกยกมือไหว้ด้วยนะนะสติ๊กเกอร์ยกมือไหว้นะ อาจจะไม่ได้หมายความอย่างนั้นแบบคนไทยนะครับ แต่ว่าเนี่ยนะพอเสร็จปุ๊บ คุณ Cathie Wood ซี อี โอ ARK Invest แกก็มานะตอบทวีตข้างล่างบอก brilliant looking forward to the discussion นะครับ เยี่ยมไปเลยนะ เเราจะได้มาคุยกันนะครับเราจะได้มาคุยกันนะ คือคุณ Cathie Wood แกต้องแกต้องเยี่ยมไปเลยอยู่แล้วนะ เพราะว่าแกโปรโมท Bitcoin แล้วก็โอ้โหซื้อไว้เยอะมากๆนะเพราะฉะนั้น หลายคนหลายคอมเมนต์ก็มองว่าโอ้ยนี่เกมของเจ้าหรือเปล่านะเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์กันเข้ามานะฮะ มาอ่านคอมเมนต์กันนิดหน่อยนะเพื่อนๆเนี่ย คุณเพื่อนสมาชิกบอกว่าเบื้องหน้าว่ากันเบื้องหลังนัดกินข้าวจิบไวน์ด้วยกันไม่รู้ครับคนรวย เป็นไปได้ไหมครับเพื่อนๆเป็นไปได้ไหมว่าเบื้องหลังจะนัดจิบไวน์กันนะ ผมว่าเป็นไปได้นะเป็นไปได้นะครับ เพื่อนสมาชิกท่านนึงบอกว่าเข้าไปอ่านในทวิตเหมือนกัน ถ้าไปไล่อ่านแรงๆเยอะจริงๆแล้วด่าไปด่ามาเหมือนจะดีกันไม่รู้ Elon จะไปจริงไหมแต่ก็มีสิทธิ์นะครับใช่ครับมีสิทธิ์นะดูแล้วก็เหมือนเกมปั่นของพวกวาฬเขาแหละปั่นลง ข่าวเสียศาสตร์กันนะข่าวเสียศาสตร์กันขออภัยครับเพื่อได้ราคาเข้าช้อนนะเห็นข่าวแบบนี้ว่าแต่วาฬจะเข้าช้อนแล้วไหมนะนะครับถ้าเป็นงาน TheBWord คุยกันดีโอกาสกลับตัวก็อาจจะมาจริงๆครับถ้าเกิดงานนี้แบบว่าลงรอยกันแบบคุยกันดีแล้วมี solution มีการ แถลงข่าวว่าเออได้คุยกันในเรื่องของจุดอ่อนของ Bitcoin เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพลังงานนะครับ แล้วก็มาหาทางออกกัน แต่ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือโปรโมทกันดีๆอ่ะนะเพื่อนๆผมว่ามันผมว่ามันจะไปได้นะครับ เพื่อนสมาชิกบอกว่าผมว่า Elon มัสก์ชอบแสดงตลกให้คนดู แต่คนดูแล้วไม่ค่อยขำครับไม่ค่อยจะขำนะครับคือใช่ครับโดยเฉพาะช่วงตลาดแดงไม่มีอะไรขำ นะครับส่วนใหญ่แล้วคือ ผมยังต้องแกล้งยิ้มเลยบางทีนะฮะเพื่อที่จะแบบให้ บรรยากาศมันดีขึ้นนะเพื่อนๆเพราะว่ารู้ว่าหลายคนเนี่ยในช่องนี้ส่วนใหญ่เป็นมือใหม่นะครับเกินครึ่งหลายคนกำลังเครียดหลายคนกำลังแบบเฮ้ยทำไงดีเนี่ยติดดอยนะฮะแล้ว ในบรรยากาศแบบเนี้ยนะมัน เรื่องแบบเนี้ยเราบางทีหลายคนอาจจะคุยกับที่บ้านไม่ได้นะฮะพอปิดคอมปุ๊บเจอหน้าคนที่บ้านจะต้องแกล้งยิ้มไว้ก่อนอะไรไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยมีเพื่อนที่มีภรรยามีลูกมีเมียแล้วนะก็โทรมาเฮ้ยเป็นยังไงตอนนี้นะครับเพราะคุยกับที่บ้านไม่ได้ก็ต้องมาคุยกับเรานะ เรื่องที่ทะเลาะกันเมื่อวานนะเพื่อนๆผมบอกได้เลยนะ ถ้าเป็นเมืองไทยนะโอ้โห เกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นถ้าเกิด คุณ Elon มัสก์กับคุณแจ็คดอร์ซี่เป็นคนไทยนะเมื่อเมื่อคืนนะผมเดาเอานะไม่อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ผมว่าอาจจะต้องมีการแบบ ฟ้องหมิ่นประมาทอะแล้วก็เห็นคดีแบบยืดเยื้อแบบโอ้โหไปออกทุบโต๊ะข่าวกันแบบวุ่นวายแบบเป็นเรื่องยาวแน่นอนอะนะครับ แต่เนี่ยเขาคุยกันแบบเนี้ยนะเหมือนกับกึ่งทะเลาะกันหรือเปล่าในบางคนก็อาจจะมองว่านี่ทะเลาะกันบางคนก็อ๋อเขาแซวกันปกตินะครับเพื่อนสมาชิกหลายคนบอกนี่เป็นปกตินะไม่มีอะไรนะ เพื่อนสมาชิกบอกว่านะคุณอานนท์นะครับ งานนี้ลุง Elon จะโดนบล็อกเหมือนลุงทรัมป์ไหมไหมครับเนี่ยนะครับ คือ ผมว่าไม่น่าโดนบล็อกนะ คือเข้าใจว่าคอมเมนต์แบบ หลายคนก็แบบสงสัยนะ เพราะว่ายังไงอะคุณแจ็คดอร์ซี่นึกภาพแกเป็นเจ้าของ Twitter อ่ะเพื่อนๆ แกเป็นเจ้าของ Twitter และแกโดนแบบเสียดสีบนแพลตฟอร์มของแกนะฮะ คือถ้าเป็นอย่างที่ผมเรียนถ้าเป็นคนไทยต้องมีลูกหมั่นไส้อ่ะจะต้องมีการตอบกลับแบบว่านี่อย่างคุณแจ็คดอร์ซี่แกเย็นตลอดเลยนะ เห็นไหมแกเย็นตลอดแกคุยแบบพยายามคุย let's have the talk มาคุยกันมาอะไรกันเงี้ย ถ้าเป็นคนไทยอาจจะแบบว่าเอ้ยถ้าไม่ชอบแอปผมก็ไม่ต้องมาเล่นก็ได้นะ อะไรเงี้ยผมว่าจะต้องมีลูกนั้นอ่ะจะต้องมีหมัดนั้นออกมานะฮะหรืออาจจะแบบให้ลูกน้องแบบนะเฮ้ยปิดบัญชีเลยนะ <laughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่ Elon ต้องไปสร้างบัญชีใหม่ออกมานะฮะแต่เนี่ยมันก็มันก็ทำให้เราน่าคิดนะว่าเฮ้ยเจ้าคุยกันเปล่าวะเนี่ยนะครับ ผมต้องมานั่งเดาหมวกคุณบอลทุกคลิปเลยครับ สีฟ้านี่ sideway ป่ะครับ <laughs> จริงๆแล้วไม่ได้มีความหมายนะครับ เพื่อนๆอย่าให้แบบหมวกผมแบบเหมือนกับผมบอกใบ้หรืออะไรนะฮะไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นนะหมวกแดงเนี่ยถ้าจะให้มีความหมายก็คือการ์ดอย่าตกนะเพื่อนๆการ์ดอย่าตก เพราะว่าความแดงเดือดบนตลาดคริปโตมันเกิดได้ทุกวันทุกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันไม่เหมือนตลาดหุ้นที่แบบเสาร์อาทิตย์เรายังแบบพักหายใจกันนะฮะไปเดินห้างแล้วถกเถียงกันเรื่องหุ้นอย่างเงี้ยคริปโตนี่คือคุณแบบไม่มีการพักหายใจนะครับ ยาวตลอดนะข่าวนี้ออกมาเป็นดอกเห็ดเลยคือ คือวันหนึ่งจะให้แบบเอาข่าวมาทั้งหมดมาเล่าเนี่ย คงจะเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะ เพราะว่าโอ้โหประเทศหนึ่งสิบข่าวนะเพื่อนๆ แล้วนี่เดี๋ยวก็ขึ้นมาเป็นดอกเห็ดนี่อะไรนะเวเนซุเอลาก็เนี่ยแจกแจกคนละ สามสิบ ดอลลาร์นะฮะสำหรับประชาชนเขาที่เข้ามาโอดเอ่อเข้ามาโหลด wallet ที่ชื่อ Shiva นะฮะ Shiva ก็แจก สามสิบ ดอลลาร์ ผมถือว่าดีนะ ประมาณ เก้าร้อย บาท เพราะว่าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะฮะประชาชนจะได้แบบ คือเขามันจะได้ทำให้แบบ ยังไงเงินมัน flow ด้วยอะนะครับ แล้วคนก็เริ่มหัดใช้เริ่มมาหัดใช้แอปมาอะไรอย่างเงี้ยนะป๋า Elon ทั้งแซะทั้งแขวะโคตรเก่งเลยพี่บอลนะอาจจะมีนัยยะสำคัญก็เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ มันแหมมันต้องมีอะไรสำคัญแน่นอนนะครับ มาคุยกันแบบเนี้ยนะนึกภาพสินะมีโอ้โหคนใหญ่คนโตเข้ามาเป็น speaker หลายคนนะครับ และที่สำคัญคือนะ ARK Invest ซี อี โอ คุณ Cathie Wood นะครับพี่ Elon Musk คุณ Jack Dorsey นะคือถ้าแกมาเนี่ย คือแกจะเป็น <coughs> แกจะทำให้ speaker ที่เขานะเตรียมตัวพูดเนี่ย กลายเป็นแบบไม่เป็นแบบไม่มีค่าเลยอะนะแกจะเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะว่าทุกคนจะต้องจับตามองว่าแกจะพูดว่าอะไรนะครับ คือจะเป็นแขกรับเชิญที่แบบทุกคนตื่นเต้นมากๆ ส่วนถ้าจะมีแขกรับแขกรับเชิญที่ แบบ ขำที่สุดนะ ถ้ามานะ ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะ แต่ผมนึกขำๆนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดเนี่ยทุกคนเป็นคนไทยหมดนะเพื่อนๆนะหรือแล้วนี่เป็นประเทศที่แบบ ไม่ใช่ประเทศที่แบบ ไม่ใช่อเมริกานะ ผมว่าเกิด chairman กลตเนี่ยคุณแกรี่เกนสเลอร์โผล่มาทีเนี่ยผมว่าวงแตกได้นะ <laughs> นะนึกภาพเลยคุณแกรี่เกนสเลอร์โผล่มาแล้วแบบเฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ยนะ มาปั่นเหรียญเหรอนะครับ <laughs> นึกภาพแบบ อย่างน้อยคุณแคทตี้วูดต้องกระโดดลงเวทีคนแรกอะนะฮะ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับก็ มาขำๆกันนะครับมานั่ง อ่านคอมเมนต์คือบางคอมเมนต์นี่ผมอ่านนะผมแบบขำน้ำหูน้ำตาไหลเลยนะครับ บางบางคนก็ พูดในเรื่องการเมืองบ้างอะไรบ้างนะครับคือตามสบายนะครับเพื่อนๆตราบใดที่เราแบบไม่เจาะจงหรือ กระทบอะไรไปนะช่องเราเนี่ยคือจะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องเอ้ยจะต้องเกี่ยวกับคริปโตตลอดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะครับแต่บางอย่างอย่างถ้าพูดเรื่องการเมืองผมอาจจะไปผสมลงหรือออกความเห็นอะไรถ้าถามความเห็นผมอย่างเงี้ยผมพูดไม่ได้นะฮะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อนมากๆนะครับแต่ว่า คือจะมันเป็นเรื่องที่แบบชีวิตประจำวันเราอ่ะจะไม่ให้พูดถึงเลยบางทีก็ไม่ได้อ่ะใช่ไหมล่ะเพื่อนๆนะครับ เอาล่ะนะครับก็มาสัพเพเหระกับเพื่อนๆสักสิบนาที ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาตอบคอมเมนต์เข้ามาส่งข่าวใหม่ๆนะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรเนี่ยเพราะว่าผมตามไม่หมดแน่นอนนะแล้วบางข่าวเนี่ยผมก็พยายามจะชั่งน้ำหนักดูว่าเฮ้ยมันสำคัญพอที่จะมาคุยหรือเปล่านะเพราะว่าบางที ข่าวต่างๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมบางอันไม่ได้มีผลอะไรเลยอย่างชิบะอินุเนี่ยนะคือชิบะอินุเนี่ยคือต้องเป็นสาย day trade อย่างเดียวนะต้องเป็นสายแบบเข้าแล้วออกทันทีอ่ะเพราะว่าคือพี่ Elon แกแบบทวีตเข้ามาเนี่ย ผมลองแบบ simulate ดูนะว่าสมมติแกทวีตเข้ามาในชิบะอินุสมัยก่อนใน Dogecoin เนี่ยยังทันนะเพื่อนๆยังเข้าออกทันนะแต่อย่างชิบะอินุพอเข้ามาปุ๊บโอ้โหผมกดไป คนเข้ามาแบบ ซื้อแบบเพียบแล้วอะแล้วแบบ เราลองคิดว่าสมมุติเราซื้อตอนนี้เราขายตอนนี้นะครับ มันไม่ทันนะฮะเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่าเอ้ยเข้าดีไหมออกดีไหม คือถ้าไม่อยากลองเล่นในกระดาษนะครับสมัยก่อนเวลาเราไปเรียนพวกสอนเทรดอะเพื่อนๆสิ่งที่ผมแบบเบื่ออึดอัดที่สุดคืออาจารย์ชอบพูดว่าลองเทรดในกระดาษดูนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เทรดเงินก็ได้แต่คุณเทรดแบบธรรมดาดิแบบว่า ฝึกฝึกแบบร้อยสองร้อยพันสองพันหรือแล้วแต่ฐานะของคุณอะเล่นเงินที่แบบ ไม่มีผลกระทบมันจะขึ้นหรือจะลงนะแต่ว่าอาจจะได้วิชานะครับลองอย่างลองอย่างนั้นดู เพื่อที่จะ คือสุดท้ายเราเป็นครูของเราที่ดีที่สุดและสุดท้ายก็คือการบริหารการเงินมากกว่านะมากกว่า สำหรับผมมันมากกว่าเหรียญอีกอะนะการบริหารการเงินนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆขอบคุณที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเราจะมาดูกันต่อไปว่าแกจะมาไหมจะมีอัปเดตอะไรนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและเรื่องการลงทุน ดูต่อไปครับผม